ว่ามีมี่เป็นลูกแมวที่ ชอบกินขนม และลูกกวาดสีสด มากที่สุดแต่คุณแม่ ไม่ ตี
ทีไม่เอาลูกเดี๋ยวตกเตียงนะเดี๋ยวตีเจ๊เจ๊อย่าผลักน้องลูก
อย่า ขอโทษไม่ชอบให้มีมี่กินขนม ลูกอม เพราะคุณ แม่บอกว่า ลูกอมลูกกวาดทำให้ฟันผุ วันหนึ่งคุณป้ามาเยี่ยมคุณแม่กับมีมี่ ก่อนกลับบ้านคุณป้าให้เงินมีมี่ มีมี่ดีใจมากมีมี่คิดได้แล้วว่าจะเอาเงินไปซื้ออะไรดีแล้วมีมี่ก็ไปที่ร้านป้าหมู มีมี่ไปซื้อลูกอมและลูกกวาด มากมาย แล้วมี มี่ ก็เดินกลับบ้าน